ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล ในวันที่รุ้งทอแสง บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่ 19 มีคนรักหรือยัง ทอรุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ภายใต้อ้อมแขนอบอุ่นของคนตัวใหญ่ ที่กอดกระชับเธอไว้แน่น จนกระทั่งได้ยินเสียงนกร้องจิบจิบยามเช้า ใบหน้าคมของเขาซุกนิ่งอยู่ที่ต้นคอของเธอ บนหมอนใบเดียวกัน จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ หญิงสาวตกใจจนตัวชา เมื่อรู้ว่าไม่ได้นอนอยู่บนพื้นข้างเตียง แต่กลับนอนอยู่บนเตียงนอนนุ่ม ซึ่งมีแขนแข็งแรงของเขาโอบกอดไว้แน่น ขึ้นมานอนบนนี้ได้ยังไง ทอรุ้งกะพริบตาทีๆ ก่อนจะค่อยๆขยับตัว เพราะกลัวว่าคนที่นอนกอดอยู่จะตื่น แต่เขาทำเป็นพลิกตัวนอนหงาย เมื่อเห็นว่าหญิงสาวตื่นนอนแล้ว <sighs> ทอรุ้งถอนหายใจเบาๆ เพราะคิดว่าเขาคงหลับไม่รู้เรื่อง จึงมาเผลอกอดเท่านั้น เขาไม่ได้อยากอยู่ใกล้เธอสักนิด จะมากอดเธอไว้ทำไม คงเวทนาที่เห็นว่าเธอนอนอยู่บนพื้นห้อง แล้วเรียกมานอนบนเตียงเช่นเคย เธอรู้ตัวเองดีว่าเป็นแบบนี้บ่อยๆ เมื่อโดนปลุกตอนหลับสนิท ก็จะลุกเดินไปนอนบนที่นอนเอง แล้วจำไม่ได้ เมื่อตื่นขึ้นมา จึงไม่คิดหาเหตุผลอื่นให้มากไปกว่านี้ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสำรวจร่างกายของตัวเอง ว่ามีอะไรผิดปกติไปจากก่อนนอนหรือไม่ เมื่อไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติ จึงลุกขึ้นยืน แล้วหันไปมองคนบนเตียง เห็นเขานอนนิ่งไม่ขยับตัว เธอจึงเดินไปเก็บหมอนและผ้าห่มของตัวเองที่กองไว้ข้างเตียง แล้วเดินไปเปิดประตูแผ่วเบา ก่อนจะเล้นกายออกไปจากห้องอย่างเงียบกริบ โดยหารู้ไม่ว่าคนบนเตียงแอบหรี่ตามอง แล้วอมยิ้มอย่างอุ่นใจ เขาไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตกับเธอในรูปแบบไหน ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับความรักที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ในเมื่อทำเช่นนี้ มันทำให้อาการป่วยของเขาแทบจะจางหายไปจนหมดสิ้น เขารู้สึกแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม จนรู้สึกได้ จึงขอหยุดพักความคิดอันสับสนของตัวเองเอาไว้ก่อน หากเขาแข็งแรงขึ้นกว่านี้ คงจะหาทางออกให้กับชีวิตได้ดีขึ้น ชายหนุ่มลุกขึ้นจากที่นอนไปอาบน้ำแต่งตัว วันนี้เขาอยากเข้าไปที่ออฟฟิศสักพัก ถึงความอ่อนเพลียจะทำให้ไม่สามารถอยู่เต็มวันได้ แต่หากได้เข้าไปดูสักนิด ก็คงจะหายกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานได้บ้าง เมื่อลงมาข้างล่างเห็นหญิงสาวกำลังจัดอาหารใส่ถาด เตรียมจะเอาไปให้เขาบนห้องนอน เธอแต่งตัวในชุดทำงานเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวออกไปทำงานเช่นเดียวกัน คุณจะไปทำงานหรือคะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองคนป่วย ซึ่งตอนนี้อยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ผูกเนคไทเรียบร้อย สวมกางเกงสแล็กสีดำ มีเสื้อสูทสีดำพาดไว้บนแขน คุณแข็งแรงดีแล้วเหรอคะ หญิงสาวถามอย่างแปลกใจ เพราะเมื่อวานเขาบอกว่ายังไม่หายดีอยู่เลย ก็ดีขึ้นแล้ว เขาตอบเสียงเรียบ พลางมองอาหารในจาน ดิฉันไม่มีเส้นขนมจีน ก็เลยทำสปาเกตตี้เขียวหวานไก่ให้คุณกินก่อนค่ะ แต่ถ้ารสจัดเกินไปสำหรับมื้อเช้า ดิฉันก็มีขนมปัง ไส้กรอก ไข่ดาว หมูแฮม กับสลัดด้วย คือดิฉันไม่ได้ถามก่อนว่าคุณจะกินขนมจีนมื้อไหน ก็เลยทำสำรองไว้ก่อน แต่ผมจะกินสปาเกตตี้เขียวหวานไก่ เอาไปวางบนโต๊ะเถอะ เขาตอบเสียงเรียบ ตั้งแต่เธอยังพูดไม่จบ คำตอบของเขาก็ทำให้เธอถอนหายใจอย่างโล่งอก ชานนท์มองตามร่างบางที่เดินถือถาดอาหารไปวางบนโต๊ะด้วยความเห็นใจ เพราะความเรื่องมากของเขาแท้ๆที่ทำให้เธอกังวลไปหมด จนต้องพยายามทำโน่นทำนี่เผื่อไว้หลายอย่าง เพื่อให้เขาถูกใจที่สุด เมื่อคืนหลับสบายไหม เขาเงยหน้าขึ้นมาจากจานสปาเกตตี้แล้วเอ่ยถาม คำถามนั้นทำให้คนที่นั่งอยู่ตรงข้ามแก้มร้อนเผาขึ้นมาทันที เมื่อนึกถึงอ้อมอกอบอุ่นของเขาที่แนบสนิทอยู่กับแผ่นหลังของเธอ ไหนจะแขนของเขาที่กระชับร่างบางของเธอเอาไว้แน่น แล้วยังมีลมหายใจอุ่นร้อนที่สัมผัสแผ่วเบาตรงต้นคอ ทำให้เธอหายใจติดขัดขึ้นมาทันที คำตอบที่ออกจากปากจึงตะกุกตะกัก ค่ะ สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ดิฉันไปนอนบนเตียงด้วย ว่าแล้วก็ก้มลงจัดการกับอาหารในจานของตัวเอง โดยที่มีคนตัวใหญ่นั่งมอง ก็จะเผยรอยอมยิ้มขึ้นมาแวบหนึ่ง แล้วก้มหน้ารับประทานอาหารต่อ เดี๋ยวคุณขับรถให้ผมนะ เขาขอให้เธอขับรถให้ แทนที่จะชวนไปด้วยกัน เพราะเชื่อว่าถ้าชวนนั่งรถไปด้วยกัน เธอคงจะปฏิเสธเป็นแน่ ก่อนที่จะยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม ค่ะ หญิงสาวรับคำอย่างไม่อิดออด อย่างที่เขาคิดไว้ เพราะเธอคิดว่าเขาคงยังไม่แข็งแรงพอที่จะขับรถได้ และคงไม่อยากต้องเรียกชัยมาขับรถให้ เพราะเส้นทางเพียงแค่ใกล้ๆเท่านั้น เมื่อเก็บจานชามไปล้างคว่ำเสร็จ เขาจึงคว้ากระเป๋าถือ ซึ่งวางไว้บนโซฟา แล้วเดินตามหลังเขาไปยังรถที่จอดไว้หน้าบ้าน ชายหนุ่มยื่นกุญแจรถของตัวเองให้ ก่อนที่จะเปิดประตูรถเข้าไปนั่งฝั่งผู้โดยสาร และปล่อยให้เธอทำหน้าที่ขับ หญิงสาวชำเลืองมองคนที่นั่งพิงเบาะรถนิ่งอยู่ข้างๆ เธอไม่เข้าใจการกระทำหลายอย่างของเขา ตอนนี้ไม่รู้ว่า เขารังเกียจเธอหรืออยากให้เธออยู่ใกล้ๆกันแน่ เพราะไหนจะไม่ยอมให้เธอย้ายไปอยู่ที่อื่น ไหนจะให้เธอต้องเข้าไปนอนเฝ้าในห้องนอนของเขา ให้เธอขับรถให้ แต่ท่าทางของเขาก็ยังเย็นชากับเธออยู่เช่นเดิม อุ๊ย สวัสดีค่ะท่านรอง หายดีแล้วหรือคะ ภัคจิราเอ่ยถาม พลางยกมือไหว้ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เมื่อเห็นคนเป็นเจ้านายเดินเข้ามา ครับ วันนี้แต่งตัวสวยนะครับคุณภัค เขาตอบพลางเอ่ยชม ขอบคุณค่ะบอส ภัคจิรายิ้มกว้างจนหน้าบาน วันนี้มีงานอะไรก็ส่งมาให้ผมได้เลย ว่าพลางผลักบานประตูเข้าไปในห้องทำงาน โดยมีทอรุ้งเดินตามเข้าไป พยุงผมหน่อย เขาบอกแล้วเอามือค้ำบานประตูไว้ก่อนจะหลับตาลง คุณเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ทอรุ้งเข้ามาประคอง เมื่อเห็นท่าทางของเขาดูอ่อนเพลียขึ้นมาทันที เมื่อประตูห้องถูกปิดลง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เขาเดินมาอย่างสง่าผ่าเผย เหมือนไม่ได้ป่วยไข้อะไรแล้ว ก็เดินมาตั้งไกล ช่วงนี้ความดันผมยังไม่ปกติ พอทำอะไรเร็วๆ และจะเวียนศีรษะหน้ามืด เขารู้สึกเวียนศีรษะตั้งแต่ลงจากรถ เพราะลุกเร็วไปหน่อย ทำให้ปรับตัวไม่ทัน แต่ก็ฝืนเดินตัวตรง โดยไม่เรียกให้เธอช่วย เพราะคงดูไม่ดีนัก หากผู้บริหารมาทำงาน โดยยังต้องมีคนคอยประคองหน้าประคองหลัง แต่เมื่อสักครู่นี้ ก่อนจะเปิดประตูเข้ามา เขาหันหน้าเร็วไปนิด จึงรู้สึกหน้ามืดขึ้นมา นั่งก่อนนะคะ ทอรุ้งประคองร่างใหญ่มานั่งบนเก้าอี้ ที่โต๊ะทำงานของเขา ขอบใจ คุณมีอะไรก็ไปทำเถอะ เขาบอกก่อนจะเอนกายพิงพนักพิง แล้วหลับตาลง หญิงสาวปล่อยเขาไว้อย่างนั้น ก่อนจะเดินไปยังมุมกาแฟในห้อง ซึ่งมีตู้เย็นเล็กๆอยู่ตรงนั้นด้วย เธอหยิบขวดซุปไก่สกัดออกมาเปิด แล้ววางไว้ในจานรอง ก่อนจะเอาไปวางไว้บนโต๊ะของเขา ให้ผมเหรอ ชายหนุ่มก็มอง ค่ะ ดื่มสักหน่อยนะคะ เผื่อจะช่วยให้ดีขึ้น เขาพยักหน้าก่อนที่จะหยิบขึ้นมาดื่มจนหมดขวด แล้ววางลงบนจานรอง ขอบใจ ชายหนุ่มพึมพำเบาๆ อย่างซึ้งน้ำใจ ที่เธอคอยเอาใจใส่เขาอยู่ตลอดเวลา จนบางคราว เขารู้สึกไม่อยากจะหายป่วยขึ้นมาเสียอย่างนั้น เพราะกลัวว่าจะไม่มีข้ออ้าง ให้เธอมาคอยดูแลใกล้ชิดเช่นนี้ ชานนท์นั่งหลับตานิ่งอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น จึงได้เปลี่ยนอิริยาบถมานั่งตัวตรง ภัคจิราเดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับเอกสารหอบใหญ่ หลังจากที่ภัคจิราออกไป เขาใช้เวลาอ่านเอกสารต่างๆอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะเอ่ยเรียก คุณ มาอ่านให้ผมฟังหน่อย เพราะเอกสารจำนวนมากที่ถูกส่งเข้ามาทำให้เขาต้องใช้สายตาจ้องอยู่นาน จนเกิดอาการวิงเวียนขึ้นมาอีก หญิงสาวจึงเดินไปนั่งที่หน้าโต๊ะของเขา เอาเอกสารมาอ่านให้เขาฟัง จนกระทั่งเขาจัดการกับเอกสารกองโตจนหมด จึงเรียกภัคจิราให้มาเอาเอกสารบางส่วนออกไป บางส่วนก็เก็บไว้ในตู้เอกสาร ชายหนุ่มหันไปหาทอรุ้ง หลังจากที่เลขาสาวเดินออกไปแล้ว แล้วบอกเสียงเรียบ ผมอยากกลับบ้านแล้ว ค่ะ หญิงสาวรับคำสั้นๆ เพราะคิดว่าเขาคงจะเหนื่อยเกินไปแล้วจริงๆ เธอวางมือจากงานของตัวเอง แล้วเข้าไปพยุงเขา ไม่ต้อง ผมจะเดินไปเอง เธอจึงปล่อยมือ แล้วเดินไปเปิดประตูห้องให้ ชายหนุ่มเดินออกจากห้อง ด้วยท่าทีสง่าผ่าเผยดังเดิม ก่อนจะทักทายกับเลขาสาว ตอนบ่ายผมคงไม่ได้เข้ามานะครับคุณพัก แต่มีอะไรด่วนก็โทรหาได้ แล้วอีก3 วันผมจะให้คุณพาไปตัดชุดเพื่อนเจ้าบ่าว ลงเวลานัดไว้ให้ผมด้วย เลขาสาวรับคำ พลางยิ้มอย่างร่าเริง ก่อนจะถาม ค่ะ บอส แล้วคุณทอรุ้งจะออกไปพร้อมกับบอสหรือเปล่าคะ ครับ แต่บ่ายๆเธออาจจะกลับเข้ามา ครับ แต่บ่ายๆเธออาจจะกลับเข้ามา ชายหนุ่มหันมาตอบ เพราะคิดว่าเธอคงอยากมานั่งทำงานต่อ ส่วนเขาก็ขอแค่ให้เธอพาไปพักที่บ้านเท่านั้น ที่เหลือเขาดูแลตัวเองต่อได้ หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน หญิงสาวกุลีกุจอจะเข้าไปทำอาหารให้เขารับประทาน แต่ชายหนุ่มกลับบอกว่า สั่งจากรีสอร์ทมากินเถอะ คุณจะได้ไม่เหนื่อยมาก สั่งข้าวผัดมาให้ผมสักจานก็พอ ที่เหลือคุณอยากสั่งอะไรก็สั่งมาได้เลย หญิงสาวจึงสั่งอาหารมา 2-3 อย่าง แล้วนั่งรออยู่ที่โต๊ะรับประทานอาหาร โดยที่มีเขานั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เพียงไม่นาน อาหารก็ถูกนำมาเสิร์ฟ เขาเริ่มต้นรับประทานอาหารอย่างไม่รีบร้อนนัก พลางนิ่งคิดว่าจะถามเรื่องส่วนตัวของเธอบ้างจะเหมาะหรือไม่ คุณอยู่ที่โน่น มีคนรักหรือยัง เขาเอ่ยถามขึ้นหลังจากที่นั่งรับประทานมื้อเที่ยงอย่างเงียบๆมาพักใหญ่ แม้จะรู้ข่าวจากนักสืบที่เคยให้ตามสืบอยู่แล้ว แต่ก็อดลุ้นคำตอบอย่างตื่นเต้นไม่ได้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมามองเขาค้างอยู่ครู่หนึ่ง ว่าไงล่ะ มีหรือไม่มี เขาถามย้ำ ไม่มีค่ะ เธอตอบแล้วก้มหน้าลง จะมีได้อย่างไรกัน ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมา หัวใจของเธอไม่เคยมีใครอื่นเลย นอกจากผู้ชายที่เธอขี่คอเขาเล่นอยู่แทบทุกวันคนนี้ ผู้ชายที่คอยตามใจเธอทุกอย่าง ไม่ว่าเธอจะดื้อรั้นอย่างไร แม้จะชอบดุเป็นบางครั้ง แต่ก็ขัดใจเธอไม่เคยได้นาน ก็ต้องตามง้องอนเธออยู่เรื่อย แม้จะเป็นความทรงจำในวัยเด็ก แต่ถึงจะโตขึ้นมา เธอก็ไม่เคยจะลืมเขาได้เลย ทำไม เสียงทุ้มเอ่ยถามขึ้นอีกครั้ง คำถามแสนสั้น หากคนตอบกลับตอบได้ยากเย็นเสียเหลือเกิน จะตอบได้อย่างไรกันว่า เธอรอคอยที่จะได้กลับมาอยู่เมืองไทย มาอยู่ใกล้ๆกับเขาเช่นเดิม จึงยังไม่อยากมีใคร มันคงจะเป็นคำตอบที่น่าอายไม่น้อย ดิฉันยังไม่เจอใครที่พอใจ แล้วคุณล่ะคะ ทอรุ้งปิดประเด็นของตัวเอง โดยการถามเขากลับไป ผมก็เคยมีบ้าง แต่ตอนนี้ผมเลิกกับพวกเขาไปหมดแล้ว หญิงสาวไม่แปลกใจนักกับคำตอบของเขา เพราะเธอได้รู้คำตอบนี้มาจากภัคจิราแล้ว ก็จะเอ่ยคำถามต่อไป ทำไมถึงเลิกคะ ทำไม คงเพราะความเป็นผมที่ประหลาดกว่าคนอื่น พวกเขาจึงทนผมไม่ได้ละมั้ง แต่ช่างเถอะ ชีวิตคู่ก็คงเหมือนจิ๊กซอว์ เราคงต้องเลือกชิ้นที่สามารถประกอบกันได้ลงตัว เขาตอบอย่างไม่ใส่ใจนัก เพราะผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตของเขาส่วนใหญ่ ล้วนแต่เข้ามาเพราะฐานะ หน้าตา และความหวือหวาทางอารมณ์ ชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น แต่เมื่อมาเจอกับความเป็นตัวตนของเขา พวกเธอเหล่านั้นต่างก็ถอยห่างกันไปหมด เขาเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง กินยาก จุกจิก และไม่ยอมออกไปเที่ยวที่ไหนต่อไหน อย่างที่เธอเหล่านั้นต้องการ เนื่องจากเขาต้องระมัดระวังตัวไปทุกด้าน ไหนจะเรื่องอาหารการกิน ไหนจะเรื่องการถูกปองร้ายจากทรงภพ รวมทั้งเขาเป็นคนที่มีคนคอยดูแลเอาใจใส่จนเคยตัว ไม่ถนัดกับการต้องคอยเอาใจใคร ทั้งหมดคือเหตุผลที่เขาให้กับตัวเอง เมื่อผู้หญิงเหล่านั้นเดินจากไป ทั้งที่ลึกๆแล้ว เขารู้ดีว่า เขาไม่ได้มีใจให้กับพวกเธอเหล่านั้น เพราะหัวใจดื้อรั้นของเขากำลังรอคอย คนที่เขาอยากเกลียดที่สุดต่างหาก ยังชอบเล่นจิ๊กซอว์อยู่อีกหรือคะ หญิงสาวถามขึ้นอย่างลืมตัว ชายหนุ่มอมยิ้มขึ้นมาแวบหนึ่ง เมื่อเธอถามถึงความชอบในอดีตของเขา ถ้ามีเวลาก็ยังเล่นอยู่บ้าง เขาพึมพำตอบ และตักอาหารขึ้นมารับประทาน เป็นการยุติการสนทนาอย่างเงียบๆ หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว เธอจึงเอายาหลังอาหารกับน้ำให้เขาอย่างที่เคยทำ ก่อนที่จะประคองเขาขึ้นไปบนห้องนอน ชายหนุ่มนั่งลงบนเตียงนอน แล้วเอ่ยถาม คุณจะกลับไปทำงานต่อไหม ค่ะ ยังมีงานค้างอยู่หลายอย่าง คุณนอนอยู่บนนี้ก่อนนะคะ ดิฉันจะไปทำงานต่อ แล้วอย่าเพิ่งลุกออกไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะเวียนศีรษะอีก ถ้าเบื่อก็เปิดทีวีดูไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงไปข้างล่าง เดี๋ยวคุณจะตกบันได แล้วใช่ ถ้าคุณอยากได้อะไรก็โทรไปหาฉันนะคะ แล้วผมจะไม่ดื้อ จะทำตามคำสั่งคุณทุกอย่าง ไปทำงานเถอะ ไม่ต้องห่วง ผมดูแลตัวเองได้ เขาแทรกขึ้นเสียงเนิบ นึกขำที่เธอสั่งเขาราวกับเป็นเด็กเล็กๆค่ะ หญิงสาวยิ้มเขินเมื่อนึกขึ้นมาได้ว่า เธอแสดงความเป็นห่วงเขาจนออกนอกหน้า งั้นฉันไปก่อนนะคะ เขาพยักหน้าให้ ไปเถอะ ผมจะนอนหลับรออยู่ตรงนี้ หญิงสาวหันหลังเดินออกไปจากห้อง ชายหนุ่มมองบานประตูที่เพิ่งปิดลง ก่อนที่จะเอนกายลงบนที่นอนอย่างอ่อนล้า พร้อมกับคำถามมากมาย ซึ่งเขาไม่สามารถหาคำตอบได้ คำถามเหล่านั้นกำลังสะท้อนก้องไปมาอยู่ในหัวของเขา จนเขาชักไม่แน่ใจแล้วว่า ความทุกข์กับความสุขนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะก่อนหน้านี้เขาลืมเรื่องราวความบาดหมางในใจ ระหว่างเขากับพ่อของเธอไปชั่วขณะ ทำให้เขามีความสุข ชุ่มชื่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเธอคอยเอาใจใส่ เอาอกเอาใจ แต่เมื่อมีคำถามเกิดขึ้นว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไป หัวใจของเขาก็ปวดหนึบขึ้นมาทันที หรือความสุขของเขาอยู่ที่ไม่ต้องหาคำตอบจากคำถามเหล่านั้น เพราะยิ่งเขาหาคำตอบจากมันขึ้นมาเมื่อไร ความสุขของเขาก็กระโจนหายไปทุกทีเช่นกัน ยิ่งพยายามหนีเท่าไร เธอก็กลับกลายเป็นแม่เหล็กชิ้นโต ที่คอยดูดให้เขาเข้าไปหามากขึ้นเท่านั้น ชายหนุ่มครุ่นคิดจนผล็อยหลับไป แล้วรู้สึกตัวตื่นอีกที เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น เขาปรือตาขึ้นอย่างงัวเงีย เมื่อเห็นร่างอรชรที่เปิดประตู เขาก็ผุดรอยยิ้มขึ้นมาบางๆ เธอกลับมาแล้ว ก่อนที่จะกลบเกลื่อนมันไปด้วยดวงหน้าที่เรียบสนิทเหมือนเดิม แล้วเสียงทักทายของเธอก็ดังขึ้นอย่างกล้าๆกลัวๆคุณหลับอยู่หรือคะ ขอโทษค่ะ ที่ดิฉันเข้ามารบกวน ก็แค่อยากมาดูว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร ไม่ได้รบกวน คุณกลับมานานแล้วเหรอ เขาถามพลางลุกขึ้นนั่ง เพิ่งมาถึงค่ะ คือดิฉันเพิ่งไปซื้อเส้นขนมจีนมา จะถามว่าคุณยังอยากกินขนมจีนแกงเขียวหวานไก่อยู่ไหมคะ หรือจะกินอย่างอื่น ดิฉันจะได้ทำให้ เธอถาม เพราะไม่แน่ใจว่าเมื่อเช้ากินสปาเกตตี้เขียวหวานไก่ไปแล้ว ยังอยากกินขนมจีนอีกไหม กินขนมจีน เขาตอบกลับมา ค่ะ หญิงสาวรับคำ แล้วรีบผลุบหายออกไปจากห้องในทันที ชายหนุ่มมองตาม แล้วคลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนจะเดินไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ เตรียมตัวรอรับประทานอาหารที่เธอกำลังทำให้ ทอรุ้งนั่งมองคนที่นั่งฝั่งตรงข้าม ซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตา กินขนมจีนกับแกงเขียวหวานไก่ ฝีมือของเธออย่างไม่สนใจอะไรทั้งหมด นอกจากอาหารตรงหน้าเท่านั้น คุณชอบมากหรือคะ หญิงสาวเอ่ยถาม เพราะก่อนหน้าที่เธอจะไปเรียนเมืองนอก เธอไม่เคยรู้เลยว่าเขาชอบกินเมนูนี้มาก่อน เป็นอาหารรสเผ็ดจานแรกที่ผมกินเป็น แม่ทำให้ผมกิน ตอนผมอายุ16 ตอนนั้นแม่บอกว่าทดลองทำแกงเขียวหวานสูตรใหม่ แล้วเรียกให้ผมมาชิม ผมก็เลยติดใจตั้งแต่นั้นมา เขาตอบ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงหลังจากที่ทอรุ้งไปเรียนต่างประเทศแล้ว ก่อนหน้านี้เขาจะกินเป็นแต่อาหารรสจืดเท่านั้น และเป็นที่น่าแปลก ทุกครั้งที่เขาป่วย เขาจะอยากกินเมนูนี้เป็นพิเศษ เช่นเดียวกันกับครั้งนี้ เขาก็อยากกินมากเช่นกัน และฝีมือของเธอก็เข้มข้นไม่ต่างจากที่แม่ของเขาทำเลยแม้แต่น้อย คุณแม่บอกว่าแกงเขียวหวานสูตรนี้ ทอรุ้งพูดออกไปได้เพียงครึ่งเดียว แล้วก็ยุติที่จะพูดต่อ เพราะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอาจจะกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนตรงข้าม แต่เขากลับถามซ้ำขึ้นมา แกงเขียวหวานสูตรนี้เป็นยังไงเหรอ เขาเงยหน้าขึ้นมาถาม เพราะนึกชมอยู่แล้วว่ารสชาติอร่อยคุ้นลิ้นดีทีเดียว หญิงสาวอ้ำอึ้ง ก็ว่ามาสิ อ้ำอึ้งอยู่ทำไม เขาถามตรงๆ ก็ คุณแม่บอกว่าแกงเขียวหวานสูตรนี้คุณป้าดารินเป็นคนสอนให้คุณแม่ทำค่ะ หญิงสาวตอบอ้อมแอมชายหนุ่มวางช้อนลงแล้วหยิบน้ำขึ้นมาดื่ม คือ ดิฉันขอโทษค่ะดิฉันไม่ควรพูด เธอหน้าตื่น ขณะที่ชายหนุ่มวางแก้วน้ำลงก่อนจะถาม อะไรหรือที่ไม่ควรพูด ดิฉัน ไม่ได้อยากพูดเรื่องที่จะทำให้คุณสะเทือนใจแต่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคงจะสะเทือนใจอย่างที่คุณว่า แต่ในเวลานี้ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว ขอบใจมาก ที่คุณช่วยถ่ายทอดรสมือในแบบของคุณแม่ มาทำให้ผมได้กินอีกครั้ง ชายหนุ่มเอ่ยน้ำตาซึม ก่อนจะตักขนมจีนเขียวหวานขึ้นมากินแล้วเคี้ยวอย่างช้าๆราวกับอยากซึมซับรสชาติคุณลิ้นนี้เอาไว้ แล้ว ฝีมือของดิฉันใกล้เคียงกับที่คุณเคยกินไหมคะ ใกล้เคียงมากทีเดียว เสียงทุ้มตอบกลับมา คำตอบของเขาทำให้เธอเผยรอยยิ้มบางๆออกมาได้ เลือกแบบชุดเพื่อนเจ้าสาวไว้หรือยัง อยู่ๆเขาก็เอ่ยถามขึ้นมา หญิงสาวเงยหน้าจากจานอาหารขึ้นไปมองเขาช้าๆทำไมเหรอ แค่ถามว่าเลือกแบบชุดเพื่อนเจ้าสาวไว้หรือยัง ทำไมต้องจ้องหน้าผมอย่างนั้นเขาเลิกคิ้วถาม อ้อเปล่าค่ะ ดิฉันไม่คิดว่าคุณจะถามเรื่องนี้ ทำไมล่ะ คือดิฉันไม่คิดว่าคุณจะสนใจ สนใจสิ คุณเป็นเพื่อนเจ้าสาวผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว เราควรแต่งตัวให้เข้ากันผมจึงอยากเห็นแบบชุดของคุณก่อนจะได้เลือกแบบชุดเพื่อนเจ้าบ่าวให้เข้ากับชุดของคุณไง หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะว่า ดิฉันคงจะแต่งชุดเรียบๆงั้นไปถึงร้านผมจะช่วยคุณเลือกก็แล้วกัน หญิงสาวอมยิ้มอย่างขำขันที่เขาดูจะตื่นเต้นราวกับจะได้เป็นเจ้าบ่าวเสียเอง หัวเราะทำไม เขาเอ่ยถามเมื่อคนตรงหน้าเอามือปิดปากทำท่าเหมือนกำลังกลั้นหัวเราะ เปล่าค่ะดิฉันแค่คิดว่าถ้าคุณเป็นเจ้าบ่าวเสียเอง จะพิถีพิถันมากขนาดไหน ผมก็แค่อยากให้พนักงานเขารู้ว่าเรายินดีและเต็มใจจะไปช่วยงานของเขาเท่านั้นเอง คนตัวใหญ่แก้ตัวพลางตักขนมจีนรับประทานเป็นการปิดประเด็นการสนทนาอีกครั้ง ค่ะ หญิงสาวอมยิ้มก่อนจะรับคำแล้วก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารที่เหลืออยู่จนหมด ถึงได้เก็บจานชามไปล้างพลางคิดเรื่องชุดเพื่อนเจ้าสาวที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าอยากได้ชุดแบบไหน เพราะเธอชอบการแต่งกายแบบง่ายๆ หรือซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปในแบบที่ถูกใจมาใส่เสียเป็นส่วนใหญ่ จึงไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเลือกชุดเพื่อนเจ้าสาวแบบไหน เพื่อจะใส่ไปงานแต่งงาน หลังจากได้คุยกับเขา เธอก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า งานแต่งงานของภัคจิรา ก็เหลือเวลาอีกแค่2 สัปดาห์เท่านั้น เธอคงจะต้องเร่งหาแบบชุดเพื่อนเจ้าสาวเสียแล้วสิ เพราะไม่อย่างนั้นคนที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ก็คงไม่รู้ว่า ตัวเองจะต้องตัดชุดแบบไหน คิดแล้วเธอก็อดขำไม่ได้ สวัสดีค่ะ จบบทที่ 19 แล้วนะคะ ตอนนี้พี่ชานนท์ก็เริ่มจะอ่อนลงให้น้องรุ้งแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อนะคะทิพย์ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับฟังกันมา จนจบบทที่ 19 แล้ว แล้วก็เราก็จะเหลืออีกประมาณ 10 กว่าบทนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มี 36 บท ก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ